ทางเดินสุดไกลแค่ไหน
ปัจจุบันการดำรงชีวิตในสังคมเมืองขับเคลื่อนไปได้ด้วยปัจจัยหลายอย่าง เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาขึ้นในสังคม และหนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือ ไฟฟ้า การจะได้พลังงานไฟฟ้ามาใช้ประโยชน์ ต้องอาศัยทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ มาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิต และสร้างแหล่งผลิตไฟฟ้าค่ะ
สูงสักเท่าไหร่แผ่นดินที่ไหนงดงามจะขอเดินทางไป
ไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะ เป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าซึ่งนำถ่านหินลิกไนต์ที่มีอยู่ในประเทศ มาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิต ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เน้นการพัฒนาพลังงานภายในประเทศ และลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ โรงไฟฟ้าแม่เมาะ สามารถผลิตไฟฟ้าได้มากเป็นอันดับ 3 ของประเทศ โดยจ่ายให้ผู้ใช้ไฟฟ้าในเขตภาคเหนือ 50% ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20% และภาคกลาง 30% ของกำลังการผลิตทั้งหมดค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจังหวัดลำปางแล้ว ในเมื่อเรามาถึงลำปางทั้งทีเนี่ย เราจะพาทุกคนเข้าไปชมเหมืองถ่านหินลิกไนต์แม่เมาะกันค่ะ โดยที่เราจะนั่งรถคันนี้เข้าไปค่ะ
Saying goodbye. It feels so wrong, it feels so wrong, it feels so wrong. Because I don't wanna be in Helsinki.
ทุกคนคะและตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงเหมืองถ่านหินลิกไนต์แม่เมาะกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกวันนี้ไฟฟ้าส่วนหนึ่งที่เราใช้ก็มาจากโรงงานแห่งนี้แหละค่ะ เหมืองที่นี่กว้างใหญ่จริงๆ ดังนั้นถ้าจะเดินเที่ยวเองก็คงไม่ไหว วันนี้เรามีพี่คนหนึ่งที่จะมาให้ทั้งความรู้แล้วก็พาพวกเราไปเดินชมค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปาล์มค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ปาล์มเป็นวิศวกรด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะให้พี่ปาล์มเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนพาพวกเราไปชมเหมืองด้านล่างค่ะ
ครับก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับผม อายุพรอินทรชิตนะครับเป็นวิศวกรระดับ6กองปฏิบัติการบ่อเหมืองนะครับ ก่อนที่ จะเป็นเหมืองดังที่เราเห็นนี่นะครับ ถ่านหินลิกไนต์เนี่ยก็จะเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ ในระยะเวลาเป็นเรียกว่าล้านล้านปีเลยครับ แล้วก่อนที่เราจะสามารถขุดถ่านหินพวกนี้ได้ เราก็จะต้องมีการเปิดหน้าดินมีการระเบิดเพื่อขุด เอาถ่านหินไปส่งให้โรงไฟฟ้าต่อไปนะครับผม แล้วเดี๋ยว เราจะลงไปดูเลยกันครับ
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back.
ได้เลย
I'll be here, I'll be waiting here for you.
พี่ปานคะดินที่เห็นเป็นชั้นๆด้านหลังนี่มันคืออะไร
ด้านหลังนี้นะครับก็จะ เป็นชั้นดินที่เกิดจากการทับถมมาเรื่อยๆนะครับ ด้านบนดินสีแดงนี่คือจะเป็นดินชั้นบนสุดถัดลงมาก็จะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็สีดำนั่นก็คือถ่านหินที่เราจะขุดเพื่อส่งให้กับโรงไฟฟ้านะครับผม
ทุกคนคะ นี่เลยค่ะถ่านหินลิกไนต์ที่พวกเราทุกคนพยายามขุดหากันเพื่อมาใช้ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าค่ะ
รถตักคันใหญ่ที่พวกเราเห็นอยู่นี้ เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า โดยที่นำไฟฟ้าไปหมุนมอเตอร์ เพื่อให้มอเตอร์ดึงลวดที่ไว้ควบคุมบุ้งกี๋ตักถ่านขึ้นค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะต้องมีรถหนึ่งคันที่ทำหน้าที่ดูแลสายไฟเส้นนี้ พร้อมกับมีกรวยจราจร ที่จะคอยบอกตำแหน่งของสายไฟ เพื่อไม่ให้โดนรถคันอื่นทับ รวมถึงในบางจุดที่สายรถขุดมีการพาดผ่านถนน เขาจะใช้เสายกขึ้น เพื่อให้รถคันอื่นวิ่งผ่านได้ค่ะ และเมื่อรถตักคันใหญ่นี้ใส่เต็มรถขนถ่านหินแล้ว ก็จะบีบแตรให้สัญญาณกับรถขนถ่านหินค่ะ
ทุกคนคะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับรถที่ใช้ขนถ่านหินไปที่เครื่องโม่แล้วค่ะพี่ปางคะรถคันใหญ่ขนาดนี้เขาเรียกว่ารถอะไรคะ
อันนี้เรียกว่ารถบรรทุกเทท้ายนะครับ ซึ่งจะมีขนาดประมาณ บรรทุกได้น้ำหนักประมาณ 90 ตันครับ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่บนรถที่ใช้ในการขนถ่านหินที่ได้จากการขุดเมื่อกี้มาที่เครื่องโม่ค่ะ ซึ่งเครื่องโม่นี้นะคะ ก็จะทำการแยกถ่านหินลิกไนต์ออกจากดินค่ะ ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่บนตึกสองชั้นแล้วก็มองลงไปเลยค่ะ พี่คะรถคันใหญ่แบบนี้ขับยากไหมคะ
เรามันเป็นเกียร์ออโต้ทั้งนั้นนะไม่ยากครับ
<laughs> แล้วเวลาฝนตกนี่ยังขับได้อยู่ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อมันไม่ลื่นเหรอคะ
บางจุดเฉยๆ ครับเป็นบางจุดมัน บางที เราดูอย่างนี้จะก็มันจะลื่นแต่ความจริงนั้นมันไม่ลื่นนะครับ
แล้วตัวเลขที่อยู่บนหน้าปัดคืออะไรคะ
ตัวเลขนี่คือน้ำหนักครับจำนวนน้ำหนักที่เราบรรทุกถ่านครับตัวนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
น้ำหนักบรรทุกถ่านทั้งหมด64 ตันครับ
ค่ะเยอะมากเลย
แต่ความจริงรถนี่บรรทุกได้ถึง90 ตัน95 ตันได้
ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำหนักดินกับน้ำหนักถ่านเนี่ยคนละอย่างกันถ้าถ่านจะเบาหน่อยนึง ถ่านประมาณ 60 กว่าตัน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นดินนี่จะตั้ง90 ตัน
ค่ะ
ประมาณ ถ่านในคัตเตอร์
แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะ ที่นี่นะคะคือที่ที่รถที่ใช้ขนถ่านพวกนี้จะต้องมาเทถ่านลงไปค่ะ
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
จะสังเกตเห็นได้ว่าหน้าเครื่องโม่จะมีตัวเลขและไฟจราจรอยู่ โดยที่รถเพทายต้องเข้าไปในช่องที่มีตัวเลขตรงกับชนิดของถ่านที่รถคันนั้นขนมา และต้องรอไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียวจึงจะสามารถเทถ่านลงไปได้ค่ะ
I can be your boyfriend, but I don't wanna be your ex-friend, don't you know?
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็คือเครื่องโม่ที่รถคันนี้ไปเทใส่มาเมื่อกี้ค่ะ ซึ่งเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ทำการแยกถ่านออกจากดินค่ะ แล้วหลังจากที่แยกเสร็จแล้วเนี่ยถ่านที่ได้ก็จะถูกลำเลียงทางสายพาน ส่งไปยังโรงไฟฟ้าค่ะ
อะไรเวลาเราได้รับประทานอาหารรับประทานกาแฟช่วงที่เราพักครึ่งกะ
ค่ะ
เขาจะพักให้ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเราก็ลงไป ทำธุรกิจทำธุระส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่า
และตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ที่จุดพักรถค่ะ จุดพักรถแห่งนี้นะคะ ใช้เวลาที่เขาเปลี่ยนกะค่ะ เพราะในหนึ่งรอบเขาต้องมีเวลาพักทั้งหมด1ชั่วโมง ซึ่งต้องเอารถพวกนี้เข้ามาจอดในจุดพักรถ แล้วลงไปทำภารกิจต่างๆค่ะ และตอนนี้นะคะถ่านหินของเราก็ได้ลำเลียงมาแล้วค่ะ จากเครื่องโม่ที่เราไปเทถ่านมาเมื่อกี้ พอถึงจุดนี้เราเหลือแต่ถ่านหินแล้วค่ะ ซึ่งสายพานนี้นะคะ ก็จะลำเลียงถ่านหินที่เราคัดเสร็จแล้ว ส่งไปยังโรงไฟฟ้าตามเส้นทางนี้ค่ะ
ทางเดินสักไกลแค่ไหนก็ไป ยังมีอีกไกลให้เราชื่นชม แดนสวรรค์ชั้นกว้างใหญ่ยังรอให้เราได้รื่นรมไม่ว่าปลายทางอยู่
หลังจากที่ถ่านลำเลียงมาตามสายพานแล้วมาถึงตรงนี้แล้วเป็นขั้นตอนยังไงต่อคะ
ก็ถ่านในบ่อเหมืองนะครับถ่านถูกลำเลียงมาตามสายพานก็จะมาถึงที่ เครื่องโปรยถ่านนะครับเครื่องโปรยเนี่ยก็จะ เดินโปรยถ่านสลับไปมาให้ได้ปริมาณเป็นกองแบบที่เห็นเนี่ยนะครับตรงนี้คือกองที่ กองเรียบร้อยแล้วพร้อมจะตักส่งให้กับโรงไฟฟ้าได้เลยครับผม
ดูแล้วลักษณะมันก็คล้ายๆกับถ่านที่ใช้ทำอาหารทั่วไปมันแตกต่างกันยังไงคะ
ถ่านตัวนี้นะครับ จะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือจะให้ค่าความร้อนที่สูง แล้วก็ใช้ความร้อนในการเผาไหม้ที่สูงพอสมควร ซึ่งถ่านที่ใช้ในครัวเรือนเนี่ย เราอาจจะใช้ในองศาที่เป็นหลักร้อย ส่วน ตัวถ่านหินลิกไนต์เนี่ยต้องใช้เป็นหลักพันขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถเผาไหม้แล้วให้ ไปทำให้เกิดเป็นไอน้ำเพื่อหมุน ตัวมอเตอร์ไปผลิตกระแสไฟฟ้าอีกทีนึงครับผม ครับถ่านที่กองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถูกตักโดยเครื่องตักถ่าน เครื่องตักถ่านเนี่ยจะทำหน้าที่ในการตักถ่านลง ในสายพานที่ ศูนย์ควบคุมเนี่ยได้ตั้งไว้ว่า สายพานเส้นนี้จะส่งไปให้กับโรงไฟฟ้านะครับ ดังที่เห็นเนี่ยนะครับคือ ตัวบุ้งกี่เนี่ยจะเดินหน้า ตักถ่านกองที่กองไว้เนี่ยเป็นหน้าตัดนะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ หมุนบุ้งกี่ให้ถ่านเนี่ยตกลงมาตรงที่สายพานเส้นกลางนะครับ สายพานเส้นกลางเนี่ยก็จะ ลำเลียงถ่านลงไปในสายพานอีกเส้นหนึ่งซึ่งวิ่งไปที่ตัวเรียกว่าบังเกอร์ หรือว่าตัวยุ้งถ่านที่เก็บถ่านไว้เตรียมส่งเข้า เครื่องโม่ของโรงไฟฟ้าอีกทีหนึ่งครับ
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
และหลังจากที่เราได้กองดินที่เป็นถ่านหินลิกไนต์แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปในโรงไฟฟ้าที่เห็นด้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งอยากจะถามว่าถ่านหินลิกไนต์นี่สามารถนำไปผลิตไฟฟ้าได้อย่างไรคะ
อ๋อครับ หลังจากถ่านหินที่ มากองในลานกองเพื่อเตรียมส่งให้กับโรงไฟฟ้านะครับถ่านพวกนี้ จะมีการผสมจากหน้างานแต่ละหลายหน้างานเพื่อให้ได้คุณภาพตามที่โรงไฟฟ้าต้องการนะครับหลังจากนั้นจะถูกตัก และส่งไปตามสายพานไปเก็บไว้ในยุ้ง เพื่อเตรียมเข้าสู่กระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไปนะครับถ่านเนี่ยจะถูก นำไปเผา เพื่อให้เกิดความร้อนทำให้น้ำเนี่ย มีการเดือดและกลายเป็นไอน้ำที่มีความดันสูง ไปหมุนมอเตอร์เพื่อรบกวนสนามแม่เหล็กทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าและจ่ายไปยัง สถานีย่อยเพื่อเตรียมส่งให้กับบ้านเรือนประชาชนต่อไปครับ
เริ่มจากเมื่อถ่านหินถูกนำขึ้นมาจากใต้พื้นพิภพ ก็จะมีการลำเลียงถ่านหินเข้าสู่สายพานการผลิตไฟฟ้า หลังจากนั้นก็จะถูกป้อนเข้าสู่กระบวนการบด ก่อนที่จะถูกส่งต่อไปเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำให้ร้อน ก่อให้เกิดไอน้ำแรงดันสูง ซึ่งมีกำลังแรงดันสูงมากพอที่จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนกังหันไอน้ำ และกังหันนี้เองค่ะ ที่เชื่อมต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และแปรเปลี่ยนพลังงาน เป็นกระแสไฟฟ้าที่ส่งผ่านมาตามหม้อแปลงไฟฟ้า จนมาถึงสายไฟในบ้านค่ะ
โรงงานแห่งนี้ใหญ่ขนาดนี้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไหมคะ
เนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยนะครับ มีระบบการกำจัดพวกสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่จะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมนะครับ ที่เราเห็นที่ออกมาจากกล่องเนี่ย เป็นไอน้ำบริสุทธิ์นะครับ ที่ ผ่านกระบวนการ คัดแยกสาร ที่ก่อให้เกิดมลพิษเรียบร้อยแล้วครับผม
และนอกจากนี้บ่อเหมืองแห่งนี้ยังปลูกแนวสนไว้ป้องกันทั้งฝุ่นและเสียง รวมถึงคอยรดน้ำตลอดการทำงาน ทั้งการขุดและการลำเลียง เพื่อลดปริมาณฝุ่นค่ะ
และนี่คือคำยืนยันนะคะว่าโรงงานแห่งนี้ไม่ส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนค่ะ
ไปจนสุดฟ้าไกล ใจไม่เคยหวั่นเราอาจจะพบเจอทะเลที่สวยงามเธออาจได้เห็น เขาดวงดาวที่พร่างพราวที่ปลายฟ้า ไปให้สุด
ค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปานมากนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางเดินสุดไกลแค่ไหนก็ไป ยังมีอีกไกลให้เราชื่นชม แดนสวรรค์ชั้นกว้างใหญ่ยังรอให้เราได้รื่นรมไม่ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน